สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีโดยประมาณนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ นะครับผม ตึก ยี่สิบสาม ชั้น ห้า นะครับผม ซึ่ง เราจะมาทำการ รีโนเวทห้องนะครับผม ซึ่ง วันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่ดาวดินได้เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่าวันนี้ดาวดินจะทำอะไรบ้างนะครับ ห้อง ที่เราจะมาทำวันนี้คือ สามห้าห้าทับหนึ่งแปดเก้า นะครับ หลังจากที่เรา ทำการ จ่ายเงินนะครับ แล้วก็โอนโฉนดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับ มีนาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ที่เขตลาดกระบังนะครับ กรมที่ดินเขตลาดกระบังนะครับ วันนี้ก็ นี่เลยนะครับ จะเห็นว่าสแลนนะครับผมสีดำนะครับ อันนี้ก็คือเอาที่ มีอยู่ในบ้านนะครับ มันเหลือนะครับนำมา ประยุกต์นะครับ ผมมาปรับใช้นะครับ ก็จะมาทำการกันนกเนี่ยนะครับ ผม จะเห็นว่า นกนั้นมัน มาระเบียงด้านหลังนะครับ แล้วก็มา ขึ้นตรงราวนะครับ แล้วก็ขี้นะครับ ขี้นกเต็มหมดเลยนะครับ สิ่งแรกเลยเราก็จะ กันให้ไม่ให้นกเข้ามาก่อนนะครับ ขณะที่เราทำการรีโนเวทนะครับ ผมก็ ซึ่งก็จะเอามากันนกนะครับ ปิดตรงระเบียงตรงนี้เลยนะครับ ห้องที่เราซื้อก็อยู่ชั้นห้านะครับ มากันระเบียงตรงนี้นะครับ ไม่ให้นกเข้ามาก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วเราค่อย คลีนนิ่งนะครับ ระเบียงด้านหลังนี่นะครับ แล้วก็ค่อย มาทำอย่างอื่นต่อนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ไฟฟ้าก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมประปาก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปยื่นขออนุญาตนะครับ ใช้ ไฟฟ้าก็เสียนะครับ ค่ามิเตอร์ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ส่วนประปานั้น ที่นิติบุคคลไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ เขาก็เปิดตัวล็อกนะมิเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานทั้งไฟฟ้าและประปาก็จะได้ทำการรีโนเวทต่อไปนะครับ เดี๋ยวดาวดินจะไปทำตะแกรงกันนกก่อน แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมครับ ตอนนี้ด้านหลังนะครับ ผมก็ ทำนะครับสแลนกันไม่ให้นกเข้ามา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นำของนะครับที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ก็มา ปรับนะครับใช้นะครับ เพื่อให้ประหยัดต้นทุนนะครับ อันนี้เราติดไว้ชั่วคราวนะครับ ผมระหว่างที่เราทำการ รีโนเวทภายในห้องนะครับ ผม ช่วงนี้ก็อย่างห้องที่ผ่านมาเราทำแบบนี้ไว้ รีโนเวทประมาณ สิบห้า วันนะครับ พอเปิดตะข่ายออกก็จะไม่มีนกไม่มีอะไรเข้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้ายังมีนกมีอะไรมาเราก็ ทำ ตะแกรงกันนกทีนะครับซึ่งไม่ยากอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น เอานำสแลนนะครับผมมาปิดกันนะครับไม่ให้นกเข้ามา ระเบียงนะครับ เนื่องจากไม่ได้เอาบันไดมานะครับ ก็ คิดไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับถ้าว่ามี นกมีอะไรเข้ามาเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ตึงให้มันยึดแน่นมากกว่านี้ขึ้นนะครับ ท่านใดสนใจห้องนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมแฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ จะเป็นซื้อห้องนะครับหรือว่าจะขายห้องหรือว่าจะเช่าห้องนะครับก็ ทักมาปรึกษามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าจะรีโนเวทปรับปรุงห้องนะครับ ดาวดินก็มีช่างมีอะไรที่มืออาชีพนะครับผมแล้วก็ รับประกันงานให้นะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับดาวดินก็ขอตัวไป คลีนนิ่งนะครับทำความสะอาดนะครับพวกขี้นกนะครับที่มา ขี้นี้ก่อน แล้วก็มาอัปเดตให้ท่านได้รับชมต่อไป สวัสดีครับ